ล่าสุดนะครับคดีน้องชมพู่ ตำรวจได้เชิญพยานลุงพลชี้จุดส่งพระ วันที่น้องชมพู่หาย ป้าแต๋นงงตำรวจเรียกพยานสอบเพิ่ม แม้ที่ผ่านมาพิสูจน์ตัวเองมาตลอดขณะที่เกิดกระแสจี้ ให้ลุงพลควักเงินแสนที่ได้จากงานอีเวนต์ตั้งรางวัลนำจับคนฆ่าหลาน ด้านคุณอูวิริยะ และหมอปลานะครับเชื่อใจว่าลุงพลบริสุทธิ์ มาดูคอมเมนต์นะครับว่าทุกคน จะคิดยังไงกันบ้างนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปตั้งรางวัลนำจับนะคะลุงพล จะเสียเงินทำไม ใครคนทำเดี๋ยวมันก็โดนจับเอง คนไม่ได้ทำก็เจริญเจริญยิ่งขึ้นไป ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่ต้องตามจับกันเอาเอง ลุงอยู่เฉยๆทำมาหากินดีกว่ารับงานอีเวนต์รวยๆนะคะลุง มีคนรักมากมายค่ะ ท่านต่อไปนะครับ เห็นลุงได้เงินเยอะได้โอกาส เอามาเป็นรางวัลนำจับเหรอ ถ้าจับคนร้ายได้จะเอาผลงานว่างั้น ฉลาดเนาะเงินรางวัลมันก็ ไม่บ่งได้บ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองได้หรอก ถ้าคนที่คิดมันยังคิดอยู่นะ พ่อแม่น้องยังไม่คิดจะตั้งรางวัลนำจับเลย คิดเอาละกันฟังแล้วขำนะคุณตำรวจ ท่านต่อไปนะครับ ทำไมลุงต้องจ่ายพ่อแม่ได้เงินบริจาคไปก็เยอะไม่คิดไม่ทำล่ะ นั่นลูกในไส้นะเลยนะ ท่านต่อไปนะครับ เลิกนำเสนอข่าวนี้ได้แล้วครับ ผมไร้สาระถ้าตำรวจมีหลักฐานจริงตำรวจคงจับไปนานแล้ว อันนี้ร้อยยี่สิบวันแล้ว ท่านต่อไปนะครับเงินรางวัลมันก็ไม่เกี่ยวกับลุงนี่ สรุปแบบนี้ได้เหรอ เงินส่วนนี้คุณตำรวจกับ เจสาน่าจะควรรับผิดชอบนะ มีใครเห็น เติมเติม ตาไหมว่าลุงอุ้มเด็กไป ท่านต่อไปนะครับทำไมตำรวจไม่เสนอให้พ่อแม่ที่เป็นผู้สูญเสียเสนอเงินนำจับผู้ที่ให้เบาะแสอันนี้สมควรกว่านะ ท่านต่อไปนะครับ มั่วละ จะหาแพะให้ได้เนาะชาวบ้านกลัวอะไรแน่ไม่กล้าเปิดเผยข้อมูล ลุงก็เพิ่งมีรายได้หน่อยเดียวไหนจะเสียภาษีอีก จะให้ลุงตั้งรางวัลนำจับบ้าไปเปล่า ท่านต่อไปนะครับ ทำไมลุงพลไม่ฟ้องกับอีนั่งแม่สาวิตรีบ้าง ข้อหาหมิ่นประมาท ยอมปล่อยมันลุงอยู่ฝ่ายเดียวทั้งๆที่มีพิรุธพ่อแม่น่าสงสัยมากกว่าลุงพล ท่านต่อไปนะครับ แล้วทำไมมันนานจังแปลกๆเจ้าหน้าที่ทำคลุมเครือ แล้วทำไมต้องเอาเงินมาวางจ้างนำจับด้วยเหรอ มันเป็นหน้าที่ตำรวจ ท่านสุดท้ายนะครับ ไม่ได้เข้าข้างลุงพลถามทีไรก็เหมือนเดิมเป๊ะ แต่อีกฝั่งเห็นพูดดวงไปวนมาพลิกไปพลิกมาจนลืมคำพูดตัวเองแล้วมั้ง ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ขอบคุณครับผม